ความสำเร็จของเรานะครับไม่ได้มาจากความรู้ความสามารถเพียงอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะให้ธุรกิจของคุณนะครับหรือการขายของคุณในสินค้าที่คุณกำลังขายอยู่ตอนนี้ มันเติบโตมากขึ้นนะครับ คุณจะต้องมีความสามารถในเรื่องนี้ครับ การคิดและวิเคราะห์นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีการคิดและวิเคราะห์นะครับ ก็จะสามารถทำให้คุณรับมือกับในเรื่องต่างๆ ที่เข้ามาในธุรกิจของคุณได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาในธุรกิจบางอย่างมันอาจจะไม่เป็นตามความคาดหวังครับ แต่เมื่อคุณวิเคราะห์แล้วสถานการณ์นี้แล้วจะต้องรับมืออย่างไร มันคือความสามารถครับในการรับมือ ซึ่งมันเป็นเรื่องของจิตวิทยา เจ้าของธุรกิจทุกคนรู้สิ่งนี้ครับ ว่าถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถในการรับมือนะครับกับปัญหาที่เกิดขึ้น หรือรับมือกับความสำเร็จที่เกิดขึ้น คุณจะสามารถไปต่อในธุรกิจได้อยู่เสมอ เพราะฉะนั้นความรู้อย่างเดียวไม่สามารถทำให้ธุรกิจโตได้ครับ จะต้องมีในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ แล้วก็เตรียมทางออกให้กับธุรกิจอยู่เสมอ และนี่เป็นแนวคิดของโทนี่โรบินครับ ถ้าเกิดว่าคุณเตรียมทางออกให้กับธุรกิจคุณด้วยการคิดวิเคราะห์ คุณมีแผน A แผน B แผน C คือมีแผนสำรองให้กับธุรกิจนะครับ เพราะบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นตามความคาดหวังด้วยเศรษฐกิจการเมืองสังคม สภาพแวดล้อมและสภาพอากาศทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณนะครับได้มีคิดวิเคราะห์และก็เตรียมทางออกให้กับธุรกิจ คุณจะสามารถรับมือแล้วก็ flexible หรือยืดหยุ่นกับธุรกิจคุณได้ครับ เช่น เฮ้ย วันนี้เนี่ย เราทำธุรกิจในเดือนนี้ยอดขายมัน low นะครับ ครึ่งเดือนแรกแล้วครึ่งเดือนหลังนะครับ คุณเริ่มมานั่งวางแผนใหม่ ถ้าเราทำแผน A ไม่ได้ แผน B แผน C ดีไหม หรือปรับเปลี่ยนแผนดีไหม หรือทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะครับ คือมีการซิกแซกนะครับ ถ้าไม่ทำ A ก็ทำ B ถ้าไม่ทำ B ก็ทำ C เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยติดอยู่กับวิธีการเดิมๆแผนการเดิมๆมันจึงทำให้ยอดขายเท่าเดิมยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นเองโอป้าเองอยู่ในธุรกิจตัวนี้มามากกว่า 17 ปีนะครับในเรื่องของการขายและการบริการและการวางกลยุทธ์ เราจะต้องปรับแผนอยู่เสมอครับ เราจะมีแผนเดียวไม่ได้ เพราะบางทีคู่แข่งก็แบบโอ้โหแบบมาแผนรัวๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณปรับกลยุทธ์อย่างนี้ได้นะครับ ใช้การคิดวิเคราะห์นะครับว่าเฮ้ยถ้าคู่แข่งทำแบบนี้เราจะรับมืออย่างไร มีแผน1แผน2แผน3เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่แข่งเองไม่หยุดคุณเองก็ต้องฝึกนะครับในการเรื่องของการปรับในการหาทางออกให้กับธุรกิจ ทุกๆสถานการณ์คุณจะเติบโตได้ตลอด ถ้าเกิดว่าคุณวิเคราะห์แล้วก็หาทางออกให้กับธุรกิจอยู่เสมอ ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ พิมพ์คำว่าเป็นประโยชน์ใต้คอมเมนต์นะครับ โอปป้าอิสานมาสโคต NLP สวัสดีครับ